กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ เป็นไงการเปิดคลิปน้อง วันนี้ผมก็จะมารีวิวสิ่งที่เรียกว่ากล่องสุ่มนะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะไม่รู้จะพูดอะไรละ ก็มันก็จะเป็นของ Mattel เหมือนเดิม Jurassic World Dominion minis กล่องตัวที่ผมเลือกเนี่ยก็จะเป็นนี่นะ อย่างชุนโนซอรัสหรือหยงชุน โค้ดมันก็ดูอยู่ตรงนี้นี่ซื้อมา 250 บาท แต่เขาลดเหลือ 219 บาทนะแล้วก็จะมาแกะกันเลย นี่ก็จะเป็นใบอะไรทุกอย่างสวยดี ด้านหลังก็ได้ติ๊กว่าได้ตัวอะไรนะ ก็เอาไว้ก่อนในกล่องก็จะมีบลูนะครับบลูเวโลซิแรปเตอร์บลูเล็กติ๊กเดียวเองน่ารัก น่ารักใช้ได้นะตาก็เป็นสีดำนะข้างใต้ก็มีปั๊มโลโก้ Jurassic World ก็เนี่ยตัวเอกก็คือหยางชุนโนซอรัสก็ผมชอบเรียกว่าแบบเนี้ย ตัวมันก็จะเป็นสีเขียวๆเป็นยางนะเหมือนบลูก็เป็นยางเหมือนกัน นิ่มใต้เท้าก็ปั๊มโลโก้ Jurassic World เหมือนเดิม หางงอได้เพราะมันเป็นยางเนี่ยหน้าตามันเท่ชอบตรงหงอนหงอนหรือเปล่าวะอ่ะก็ปากก็อ้าได้นะนี่อ้าปากได้เท่จากมุมหน้าโคตรเท่เลยเฮ้ยแขนก็ขยับได้ ก็มีแค่นี้แหละ